ค่ำคืนนั้นในกรุงโซลหิมะแรกของฤดูโปรยปรายลงมาอย่างเงียบงัน คล้ายจะกลบกลืนความเหลื่อมล้ำของมหานแคว้นนี้เอาไว้ใต้พรมสีขาวบริสุทธิ์ ทว่าภายความงดงามนั้น ความจริงอันโหดร้ายยังคงดำเนินต่อไป ภายในห้องประชุมสุดหรูบนชั้นสูงสุดของอาคาร แทซันกรุ๊ป ยานคังนำ อีซอยอนประธานหญิงวัยสามสิบปลายไทย ผู้มีใบหน้าเย็นชาดุจน้ำแข็งเข้าโลก กำลังจ้องมองเหล่าผู้บริหารระดับสูงด้วยแววตาคมกริบราวใบมีด เสียงของเธอเรียบเฉย แต่แฝงไว้ด้วยอำนาจเด็ดขาด การตัดสินใจครั้งนี้ถือเป็นที่สิ้นสุด ดิฉันไม่ต้องการฟังข้อโต้แย้งใดๆอีก บรรยากาศในห้องพลันตึงเครียดขึ้นทันที ทุกคนก้มหน้านิ่งไม่มีใครกล้าสบตากับเธอ ความสำเร็จของแทซันกรุ๊ปถูกสร้างขึ้นบนความเด็ดขาดและไร้ความปราณีของสตรีผู้นี้ ความโดดเดี่ยวคือราคาที่เธอต้องจ่ายเพื่อรักษาอาณาจักรอันยิ่งใหญ่ของตระกูลเอาไว้ แสงไฟจากตึกระฟ้าสาดส่องเข้ามาในห้อง สะท้อนเงาของเธอทับทับบนกำแพง เงาที่ดูยิ่งใหญ่แต่ก็อ้างว้างเหลือคณะห่างออกไปหลายกิโลเมตรในย่านที่พักอาศัยแออัด สำหรับผู้มีรายได้น้อย คังจีฮุนชายหนุ่มวัยยี่สิบต้นๆ กำลังเช็ดเหงื่อ ที่ไหลอาบแก้มสูบตอบเสื้อผ้าเก่ากางของเขาเปียกชื้นจากการทำงานหนักมาทั้งวัน เขาเพิ่งกลับมาจากร้านอาหารเล็กๆที่เขาทำงานล้างจานเป็นกะสุดท้ายของคืนนี้ ก่อนหน้านั้น เขาก็ไปส่งหนังสือพิมพ์ตั้งแต่เช้ามืด และทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านสะดวกซื้อในช่วงบ่าย ชีวิตของเขาคือการดิ้นรนที่ไม่สิ้นสุด เพื่อหาเงินมารักษาน้องสาวคนเดียวที่ป่วยหนักด้วยโรคที่ต้องใช้ค่าใช้จ่ายสูง จีฮุนเดินลัดเลาไปตามตรอกแคบที่มืดมิด และเย็นเยียบปลายทางคือจกบัง ห้องเช่าขนาดเท่าโลงศพที่เขาเรียกว่าบ้าน แม้จะเหนื่อยล้าจนแทบจะล้มทั้งยืน แต่แววตาของเขายังคงฉายประกายแห่งความหวัง และความเมตตาบนโต๊ะเล็กๆข้างที่นอน ซอม ซอมีรูปถ่ายของน้องสาวที่กำลังยิ้มอย่างสดใสวางอยู่รอยยิ้มนั้น คือพลังใจเดียวที่ทำให้เขายังคงยืนหยัดสู้ต่อไปได้ คืนนั้นเป็นคืนที่หนาวเหน็บเป็นพิเศษ ลมหนาวพัดผ่านช่องลมของห้องเช่าเล็กเข้ามาเสียดแทงผิวกายจีฮุนนอนขดตัวอยู่ใต้ผ้าห่มผืนบาง พยายามข่มตาให้หลับ แต่เสียงไอของน้องสาวที่ดังมาจากห้องข้างๆทำให้เขาไม่อาจหลับลงได้ เขาลุกขึ้นเงียบๆเดินไปหยิบยาและน้ำอุ่นไปให้น้องสาว กินยาซะนะ แล้วก็นอนพักผ่อนเยอะทีพรุ่งนี้อาการจะดีขึ้น เขาลูบหัวน้องสาวเบาๆมอลูซี่ ด้วยความเป็นห่วง แม้จะรู้ดีว่า คำพูดของเขาเป็นเพียงคำปลอบใจลมแล้งๆก็ตาม เช้าวันต่อมา รถยนต์หรูสีดำคันหนึ่งกำลังแล่นไปตามถนน ที่เริ่มพลุกพล่านในย่านคังนัมอีซอยอน นั่งอยู่ที่เบาะหลังใบหน้ายังคงเรียบเฉยเช่นเคย เธอกำลังเดินทางไปร่วมงานการกุศลประจำปีของบริษัท ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เธอรู้สึกเบื่อหน่าย และมองว่าเป็นเพียงการสร้างภาพลักษณ์จอมปลอม แต่ในฐานะประธานเธอไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เลขาพรรคชายวัยกลางคนผู้สุขุม และภักดี เอ่ยขึ้นเบาจากเบาะหน้า ท่านประธานครับ วันนี้มีกำหนดการเยี่ยมชมชุมชนแออัดเพื่อมอบของบริจาคด้วยนะครับ ซอฮยอนเพียงแค่พยักหน้า รับรู้โดยไม่แสดงอารมณ์ใดๆทันใดนั้น รถของเธอก็ต้องหยุดชะงักลงกระทันหัน เนื่องจากการจราจรที่ติดขัดอย่างหนักบริเวณสี่แยกแห่งหนึ่ง ซอฮยอนมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยความหงุดหงิดเล็กน้อย และภาพที่เธอเห็นก็ทำให้เธอต้องนิ่งอึ้ง ไปเช่าคณะชายหนุ่มคนหนึ่งในชุดเสื้อผ้าเก่าๆกำลังประคองร่างของชายชราจรจัดคนหนึ่ง ที่ดูเหมือนจะเป็นลมหมดสติอยู่ริมทางเท้า ชายหนุ่มคนนั้น พยายามทำพยาบาลเบื้องต้นอย่างทุลักทุเล ตะโกนขอความช่วยเหลือจากผู้คนที่เดินผ่านไปมา แต่ไม่มีใครสนใจ มีเพียงสายตาที่มองมาอย่างรังเกียจ และรีบเดินจากไปชายหนุ่มไม่ละความพยายาม เขายอมสละผ้าพันคอผืนเดียวที่เขามีอยู่ มาเช็ดหน้าให้ชายชราและพยายามโทรศัพท์หาหน่วยกู้ภัยด้วยมือที่สั่นเทา ซอยอนจ้องมองภาพนั้นนิ่ง เธอเห็นความตื่นตระหนก แต่ก็แฝงไว้ด้วยความมุ่งมั่นในแววตาของชายหนุ่มคนนั้น เธอเห็นความเมตตาที่บริสุทธิ์ ซึ่งหาได้ยากยิ่งในโลกที่เธออาศัยอยู่ โลกที่เต็มไปด้วยการแก่งแย่งชิงดี และการใส่หน้ากากเข้าหากันชายหนุ่มคนนั้นไม่ใช่ใครอื่น เขาคือคังจีฮุนนั่นเอง หลังจากที่หน่วยกู้ภัยมาถึงและนำชายชราส่งโรงพยาบาลแล้ว จีฮุนก็รีบวิ่งจากไปอย่างเร่งรีบคงจะไปทำงานสายอีกตามเคย ซอฮยอนไม่รู้ว่า ทำไมภาพของชายหนุ่มคะนั่นถึงได้ติดอยู่ในใจของเธออย่างไม่จางหาย มันเป็นความรู้สึกที่แปลกใหม่และสับสนสำหรับเธอ เลขาพรรคซอยอนเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบเทน แต่แฝงไว้ด้วยความสนใจบางอย่าง ช่วยสืบเรื่องของผู้ชายคนนั้นให้ดิฉันหน่อย เลขาพรรคพงกศีรษะรับคำอย่างรวดเร็ว แม้จะประหลาดใจเล็กน้อยกับการสั่งงานที่ไม่ปกติของเจ้านายสาว เลขาพรรคใช้เวลาไม่นานในการสืบหาข้อมูลของคังจีฮุน เขาพบว่าจีฮุนเป็นชายหนุ่มที่ชีวิตต้องเผชิญกับความยากลำบากมาโดยตลอด พ่อแม่เสียชีวิตตั้งแต่เขายังเด็ก ทิ้งน้องสาวที่ป่วยเป็นโรคไตเรื้อรังไว้ให้เขาดาว และจีฮุนต้องออกจากโรงเรียนกลางคันเพื่อทำงานหาเงิน เขาทำงานทุกอย่างที่ได้เงิน ไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรืองานถูกคนอื่นดูแคลน แต่สิ่งที่น่าประทับใจที่สุดคือแม้จะตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายเพียงใด จีฮุนก็ไม่เคยละทิ้งความดีงามในจิตใจ เขามักจะช่วยเหลือผู้อื่นเสมอ เท่าที่กำลังของเขาจะทำได้ เพื่อนบ้านในชุมชนแออัดต่างก็รักและเอ็นดู เขามีครั้งหนึ่งที่เขาเคยได้รับรางวัลเยาวชนดีเด่นของเขตจากการช่วยชีวิตเด็กที่กำลังจะจมน้ำ แต่เรื่องราวเหล่านั้นก็ถูกลืมเลือนไปตามกาลเวลา และความแล่ อ้นแค้นของชีวิต ข้อมูลที่เลขาผาครายงานทำให้ซอยอนรู้สึกประหลาดใจยิ่งกว่าเดิม เธอไม่เคยคาดคิดคนที่มีชีวิตที่ยากลำบากขนาดนี้ จะยังคงรักษาคุณธรรมและความดีงามไว้ได้อย่างมั่นคง มันช่างแตกต่างจากผู้คนรอบตัวเธอที่พร้อมจะเหยียบย่ำผู้อื่นเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ความคิดบางอย่างเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเธอ แทซันกรุ๊ปกำลังมีโครงการ ซี เอส ไอ หมายถึงการใบหน้าหรือเรื่องราว ที่สร้างแรงบันดาลใจเพื่อปรับภาพลักษณ์ขององค์กร ที่ถูกมองว่าเย็นชาและเห็นแก่ตัว บางทีคังจีฮุนอาจจะเป็นคนที่เหมาะสมที่สุด หรือบางทีนี้อาจจะเป็นเพียงข้ออ้างที่เธอใช้เพื่อตอบสนองความรู้สึกบางอย่าง ที่เธอเองก็ยังไม่เข้าใจ ซอยอนตัดสินใจเรียกจีฮุนเข้ามาพบ ที่บริษัทการปรากฏตัวของชายหนุ่มในชุดเสื้อผ้าเก่าจำท่ามกลางความหรูหราของแทซันกรุ๊ปทำให้พนักงานหลายคนมองเขาด้วยสายตาดูแคลนและซุบซิบนินทา จีฮุนยืนอยู่หน้าห้องทำงานของซอฮยอนด้วยท่าทางประหม่าและสับสน เขาไม่รู้ว่าทำไมประธานบริษัทใหญ่ระดับประเทศถึงต้องการคนธรรมดาอย่างเขา คุณคังจีฮุน ซอยอนเอ่ยขึ้นเมื่อจีฮุนเข้ามาในห้องทำงานที่กว้างขวางและเย็นเยียบของเธอ ดิฉันได้ทราบเรื่องราวของคุณมาบ้าง และรู้สึกประทับใจในความดีงามของคุณ จีฮุนก้มหน้านิ่ง ไม่กล้าสบตากับเธอ ผม ผมไม่รู้ว่าท่านประธานหมายถึงเรื่องอะไรครับ ซอฮยอนยิ้มบางมา เป็นรอยยิ้มที่หาดูได้ยาก ดิฉันมีข้อเสนอให้คุณ บริษัทของเรากำลังมีโครงการช่วยเหลือสังคม โครงการหนึ่ง และเราต้องการคนที่มีจิตใจดี และมีความมุ่งมั่นอย่างคุณมาร่วมงานด้วย คุณสนใจไหม ข้อเสนอของซอยอนทำให้จีฮุนตกตะลึงจนพูดไม่ออก เขามองหน้าซอยอนด้วยความไม่เชื่อสายตา โอกาสแบบนี้มันเหมือนฝันที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้นจริงกับคนอย่างเขา ท่านประธาน ท่านพูดจริงหรือครับ ดิฉันไม่เคยพูดเล่นในเรื่องงาน ซอยอนตอบ นี่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับคุณ คุณจะได้มีงานที่มั่นคง มีรายได้ที่สามารถดูแลน้องสาวของคุณได้ และที่สำคัญที่สุด คุณจะได้ทำในสิ่งที่คุณรัก คือการช่วยเหลือผู้อื่น น้ำตาคลอหน่วยในดวงตาของจีฮุน เขาก้มศีรษะลงต่ำ ขอบพระคุณครับท่านประธาน ขอบพระคุณจริงครับ ผม ผมจะพยายามทำงานให้ดีที่สุดครับ การตัดสินใจของซอยอนที่จะรับคังจีฮุนเข้าทำงานในโครงการพิเศษของแทซันกรุ๊ปสร้างความประหลาดใจและเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วทั้งบริษัท คณะผู้บริหารระดับสูงหลายคนไม่เห็นด้วย พวกเขามองว่าจีฮุนไม่มีคุณสมบัติหรือสเปค ที่เหมาะสมกับองค์กรระดับนี้ เขาไม่มีการศึกษาสูง ไม่มีประสบการณ์การทำงานในบริษัทใหญ่ และมาจากพื้นเพที่ต่ำต้อย แต่ซอยอนก็ยังคงยืนยันการตัดสินใจของเธออย่างหนักแน่น ดิฉันเชื่อมั่นในตัวเขา เธอกล่าวในที่ประชุม คุณธรรมและความดีงามของคน บางครั้งก็มีค่ามากกว่าใบปริญญาหรือประวัติการทำงานที่สวยหรู ชีวิตของคังจีฮุน เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง จากชายหนุ่มที่ต้องทำงานหามรุ่งหามค่ำในห้องเช่าเล็กๆ เขากลายเป็นพนักงานของแทซันกรุ๊ป แม้จะเป็นเพียงตำแหน่งเล็กๆในโครงการพิเศษ แต่สำหรับเขาแล้ว มันคือความฝันที่เป็นจริง เขาย้ายออกจากจกบังไปเช่าอพาร์ตเมนต์เล็กๆ ที่สะอาดและปลอดภัยกว่าเดิม เขาสามารถพาน้องสาวไปโรงพยาบาลเอกชนที่ดีขึ้นได้ รอยยิ้มของน้องสาวที่สดใสกว่าเดิม คือรางวัลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับเขาทว่าโลกใหม่ในแทซันกรุ๊ปก็ไม่ได้สวยงามอย่างที่เขาคิด ผมจะพยายามทำงานให้ดีที่สุดครับ การตัดสินใจของซอยอนที่จะรับคังจีฮุนเข้าทำงานในโครงการพิเศษของแทซันกรุ๊ปสร้างความประหลาดใจและเสียงวิพากษ์วิจารณ์ไปทั่วทั้งบริษัท คณะผู้บริหารระดับสูงหลายคนไม่เห็นด้วย พวกเขามองว่าจีฮุนไม่มีคุณสมบัติหรือสเปค ที่เหมาะสมกับองค์กรระดับนี้ เขาไม่มีการศึกษาสูง ไม่มีประสบการณ์การทำงานในบริษัทใหญ่ และมาจากพื้นเพที่ต่ำต้อย แต่ซอยอนก็ยังคงยืนยันการตัดสินใจของเธออย่างหนักแน่น ดิฉันเชื่อมั่นในตัวเขา เธอกล่าวในที่ประชุม คุณธรรมและความดีงามของคน เขาต้องเผชิญกับการดูถูกเหยียดหยามจากเพื่อนร่วมงานบางคนที่อิจฉาและไม่พอใจที่คนอย่างเขาได้รับโอกาสนี้ พวกเขามองว่าเขาเป็นเพียงเด็กเส้น ของท่านประธานงานที่เขาได้รับมอบหมาย ก็เต็มไปด้วยความท้าทายและความกดดัน เขาต้องเรียนรู้ระบบการทำงานขององค์กรขนาดใหญ่ ที่ซับซ้อนต้องปรับตัวเข้ากับวัฒนธรรมองค์กรที่ไม่คุ้นและต้องพิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนเห็นว่าเขาไม่ได้มาอยู่ที่นี่ เพราะโชคช่วยซอยอนเฝ้าสังเกตจีฮุนอย่างใกล้ชิด เธอไม่ได้ให้สิทธิพิเศษใดกับเขา ปล่อยให้เขาเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคด้วยตัวเอง บางครั้งเธอก็ตั้งคำถามที่ท้าทายความคิดและความเชื่อของเขา เพื่อทดสอบความมุ่งมั่นและความซื่อสัตย์ของเขา คุณคิดว่าความดีเพียงอย่างเดียวจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในโลกธุรกิจที่โหดร้ายนี้ได้หรือ เธอเคยถามเขาครั้งหนึ่ง จีฮุนตอบด้วยความนอบน้อมแต่หนักแน่น ผมไม่รู้ว่าผมจะประสบความสำเร็จได้หรือไม่ครับ ท่านประธาน แต่ผมเชื่อว่าการทำความดีเป็นสิ่งที่ถูกต้อง และผมจะไม่ละทิ้งมันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คำตอบของจีฮุนทำให้ซอยอนนิ่งอึ้งไปอีกครั้ง ความซื่อตรงและไม่แสแสร้งของเขาคอยได้ทลายกำแพงน้ำแข็งในใจของเธอลงทีละหน่อย เธอเริ่มมองเห็นคุณค่าบางอย่างที่นอกเหนือไปจากผลกำไรและอำนาจคุณค่าที่เธอหลงลืมไปนานแล้ว ในเส้นทางชีวิตที่ผ่านมา เลขาพรรคเองก็คอยให้การสนับสนุนจีฮุนอย่างเงียบ เขาชื่นชมในความดีและความพยายามของชายหนุ่ม และเชื่อมั่นว่าจีฮุนจะสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ ในที่สุด เขามักจะให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์แก่จีฮุน และคอยรายงานความคืบหน้าในการทำงานของจีฮุน ให้ซอยอนทราบอยู่เสมอ โครงการที่จีฮุนรับผิดชอบ คือการพัฒนาชุมชนแออัดที่เขาเคยอาศัยอยู่ ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เขาทำงานอย่างหนักทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจ เขาเข้าใจปัญหาของคนในชุมชนอย่างลึกซึ้ง เพราะเขาเคยเป็นส่วนหนึ่งของมันมาก่อน เขาเข้าไปพูดคุยกับชาวบ้าน รับฟังความคิดเห็นของพวกเขา และร่วมกันวางแผนพัฒนาชุมชนในแบบที่พวกเขาต้องการจริงๆ เธอเคยถามเขาครั้งหนึ่ง จีฮุนตอบด้วยความนอบน้อมแต่หนักแน่น ผมไม่รู้ว่าผมจะประสบความสำเร็จได้หรือไม่ครับ ท่านประธาน แต่ผมเชื่อว่าการทำความดีเป็นสิ่งที่ถูกต้อง และผมจะไม่ละทิ้งมัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คำตอบของจีฮุนทำให้ซอยอนนิ่งอึงไปอีกครั้ง ความซื่อตรงและไม่แสแสแรงของเขา ไม่ใช่แค่ทำตามคำสั่งจากเบื้องบนความจริงใจและความตั้งใจจริงของเขาทำให้ชาวบ้านเปิดใจยอมรับและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี โครงการเริ่มเห็นผลเป็นรูปธรรม สภาพแวดล้อมในชุมชนดีขึ้น มีการจัดตั้งศูนย์เด็กเล็ก มีการฝึกอาชีพให้กับคนว่างงาน และที่สำคัญที่สุด คือผู้คนในชุมชนเริ่มมีความหวังและรอยยิ้มมากขึ้น เรื่องราวความสำเร็จของโครงการนี้เริ่มเป็นที่กล่าวถึงในวงกว้าง และภาพลักษณ์ของแทซันกรุ๊ปก็เริ่มดีขึ้นในสายตาของสาธารณชนจีฮุน เริ่มได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานมากขึ้น พวกเขาเห็นถึงความมุ่งมั่นและความสามารถสามารถที่แท้จริงของเขาไม่ใช่แค่เด็กเส้น อย่างที่เคยปรามาสไว้ แต่แล้วอุปสรรคครั้งใหญ่ก็ปรากฏขึ้น โดยที่ไม่มีใครคาดคิดผู้บริหารระดับสูงคนหนึ่งในแทซันกรุ๊ป ซึ่งเป็นผู้ที่คัดค้านการรับจีฮุนเข้าทำงานมาตั้งแต่ต้น เริ่มรู้สึกไม่พอใจที่โครงการของจีฮุนได้รับความสนใจและคำชื่นชมมากกว่าโครงการของตนเอง เขามองว่าจีฮุนเป็นหนามยอกออกที่ต้องกำจัดทิ้งไป เขาจึงเริ่มวางแผนที่จะทำลายโครงการของจีฮุนและใส่ร้ายป้ายสีชายหนุ่ม เขาแอบปล่อยข่าวลือเสียหายเกี่ยวกับโครงการว่ามีการทุจริตงบประมาณ และจีฮุนเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ข่าวลือแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็ว สร้างความสับสนและความไม่พอใจให้กับผู้คนในสังคม สื่อมวลชน เริ่มขุดคุยเรื่องนี้ และชื่อเสียงของแทซันกรุ๊ปก็เริ่มสั่นคลอนอีกครั้ง จีฮุนตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุดในชีวิต เขาถูกกล่าวหาในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำ เขาพยายามอธิบายความจริง แต่ไม่มีใครเชื่อคำพูดของคนตัวเล็กๆ อย่างเขาเพื่อนร่วมงานที่เคยชื่นชมเขา ก็เริ่มตีตัวออกห่างความฝันและความหวังของเขา ดูเหมือนจะพังทลายลงในพริบตาซอยอน เรียกประชุมด่วนเพื่อหารือเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผู้บริหารส่วนใหญ่เสนอให้ปลดจีฮุนออกจากตำแหน่งและหยุดโครงการนี้เพื่อตัดปัญหาและรักษาชื่อเสียงของบริษัทไว้ เราไม่ควรเอาชื่อเสียงของแทซันกรุ๊ปมาเสี่ยงกับเด็กคนเดียว หนึ่งในผู้บริหารกล่าวขึ้น ถึงแม้เขาจะไม่ได้ทำผิดจริง แต่ภาพลักษณ์ของเราก็เสียหายไปแล้ว ซอยอนนั่งฟังความคิดเห็นของทุกคนด้วยสีหน้าเรียบเฉย แต่ในใจของเธอกำลังสับสนและว้าวุ่นอย่างหนัก เธอรู้ดีว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อทั้งจีฮุนและบริษัท ถ้าเธอเลือกที่จะปกป้องบริษัทด้วยการปลดจีฮุน มันก็เท่ากับว่าเธอยอมจำนนต่อความยุติธรรม และทำลายชีวิตของคนดีคนหนึ่ง แต่ถ้าเธอเลือกที่จะเชื่อมั่นในตัวจีฮุนและต่อสู้เพื่อความถูกต้อง เธอก็ต้องพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับแรงต้านจากภายในองค์กร และผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นกับบริษัท ท่านประธานครับ เลขาพรรคเอ่ยขึ้นเบาๆผมเชื่อว่าคุณคังจีฮุนเป็นผู้บริสุทธิ์ครับ ผมได้ตรวจสอบบัญชีของโครงการอย่างละเอียดแล้ว ไม่พบความผิดปกติในใดๆเลยครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้มีคนอยู่เบื้องหลัง คำพูดของเลขาพักทำให้ซอยอนเริ่มฉุกคิด เธอหันไปมองจีฮุนที่นั่งก้มหน้านิ่งอยู่ในมุมห้อง แววตาของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง และเจ็บปวด ภาพของชายหนุ่มผู้มีจิตใจดีงามที่เธอเคยเห็นในวันนั้นผุดขึ้นมาในความคิดของเธออีกครั้ง เธอจำได้ถึงความมุ่งมั่นและความซื่อตรงในคำพูดของเขา คุณคังจีฮุน ซอยอนเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นกว่าเดิม คุณมีอะไรจะพูดไหม จีฮุนเงยหน้าขึ้นมองซอยอนแววตาของเขาสั่นระริก ท่านประธานครับ ผม ผมไม่ได้ทำผิดจริงๆครับ ผมไม่เคยคิดที่จะทุจริตหรือทำลายโครงการที่ผมรัก โครงการนี้คือชีวิตของผม คือความหวังของคนในชุมชน ผมขอโอกาสให้ผมได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองด้วยครับ น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความอ้อนวอน ซอยอนจ้องมองเข้าไปดวงตาของจีฮุน เธอเห็นความจริงใจและความเจ็บปวดในนั้น และเธอก็ตัดสินใจได้ในที่สุด ดิฉันเชื่อคุณคะ คุณคังจีฮุน คำพูดของซอยอนทำให้ทุกคนในห้องประชุมตกตะลึง ผู้บริหารที่วางแผนใส่ร้ายจีฮุนถึงกับหน้าซีดเผือด เขาไม่คิดว่าซอยอนจะกล้าตัดสินใจแบบนี้ ดิฉันจะให้โอกาสคุณพิสูจน์ความบริสุทธิ์ ซอยอนกล่าวต่อ และดิฉันจะสั่งให้มีการสอบสวนเรื่องนี้อย่างละเอียด หากพบว่ามีใครอยู่เบื้องหลังการใส่ร้ายป้ายสีคุณ คนนั้นจะต้องได้รับโทษอย่างสาสม การตัดสินใจของซอฮยอนคือจุดเริ่มต้นของพายุลูกใหญ่ในแทซันกรุ๊ป เธอต้องเผชิญกับแรงกดดันจากรอบทิศ ทั้งจากผู้บริหารที่ไม่เห็นด้วยจากสื่อมวลชนที่ยังโจมตี และจากผู้ถือหุ้นที่กังวลเกี่ยวกับผลกระทบต่อราคาหุ้นของบริษัท แต่ซอฮยอนก็ยังคงยืนหยัดในสิ่งที่เธอเชื่อมั่น เธอรู้ดีว่านี่คือบททดสอบที่สำคัญที่สุดในชีวิตการเป็นผู้นำของเธอ จีฮุนเองก็ไม่ยอมแพ้ เขาร่วมมือกับเลขาพรรคในการรวบรวมหลักฐานเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง พวกเขาทำงานกันอย่างหนักทั้งวันทั้งคืน ตรวจสอบเอกสารทุกชิ้น สอบถามพยานทุกคนที่เกี่ยวข้อง และพยายามหาช่องโหว่ของผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ในที่สุดความพยายามของพวกเขาก็เริ่มเห็นผล พวกเขาค้นพบหลักฐานชิ้นสำคัญที่สามารถมัดตัวผู้บริหารที่ทุจริตและใส่ร้ายจีฮุนได้อย่างแน่นหนา มันเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าผู้บริหารคนนั้นได้ยักยอกเงินจากโครงการอื่นมาใช้ส่วนตัว และพยายามโยนความผิดให้กับจีฮุนเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ เมื่อหลักฐานทั้งหมดถูกนำเสนอต่อซอฮยอน เธอไม่ลังเล ที่จะดำเนินการขั้นเด็ดขาด เธอสั่งปลดผู้บริหารคนนั้นออกจากตำแหน่งทันที และส่งเรื่องให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมาย นอกจากนี้เธอยังจัดงานแถลงข่าวเพื่อชี้แจงความจริงทั้งหมดต่อสาธารณชน และขอโทษสำหรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในงานแถลงข่าวซอยอน ได้กล่าวชื่นชมความซื่อสัตย์และความกล้าหาญของคังจีฮุน เธอยกย่องเขาในฐานะพนักงานตัวอย่างที่ยึดมั่นในคุณธรรมและความถูกต้อง แม้จะต้องเผชิญกับอุปสรรคและความยุติธรรม คุณคังจีฮุนได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่า ความดีและความซื่อสัตย์ยังมีอยู่จริงในโลกใบนี้ และมันคือสิ่งที่แทซันกรุ๊ปให้ความสำคัญสูงสุด ซอยอนกล่าวด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมด้วยความภาคภูมิใจ ข่าวการเปิดโปงความจริงและการกระทำที่กล้าหาญของซอยอน และจีฮุนกลายเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วประเทศ สังคมให้การยกย่องชื่นชมพวกเขาอย่างล้นหลาม ภาพลักษณ์ของแทซันกรุ๊ปที่เคยเสียหายก็กลับมาดีขึ้นกว่าเดิมเสียอีก ผู้คนเริ่มมองเห็นว่าแทซันกรุ๊ปไม่ใช่แค่บริษัทที่มุ่งเน้นผลกำไรเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นองค์กรที่ให้ความสำคัญกับจริยธรรม และความรับผิดชอบต่อสังคมด้วย ชีวิตของคังจีฮุน เปลี่ยนแปลงไปอีกครั้ง จากผู้ที่ถูกกล่าวหาและเกือบจะหมดอนาคต เขากลายเป็นวีรบุรุษในสายตาของผู้คน เขาได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นผู้จัดการโครงการพัฒนาชุมชนและได้รับความไว้วางใจจากซอยอน ให้ดูแลโครงการ ซี เอส อาร์ อื่นๆของบริษัทอีกด้วย เขายังคงทำงานด้วยความมุ่งมั่นและทุ่มเทเช่นเคย และโครงการของเขาก็สร้างผลกระทบเชิงบวกต่อสังคมในวงกว้างมากขึ้นเรื่อยๆน้องสาวของเขาก็ได้รับการรักษาจนอาการดี